สวัสดีครับ FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official หรือว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง วัดศรีอุดม วงศ์ตำบลศรีสงครามครับ อำเภอวังสะพุง จังหวัด เมียงเลย ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้ประมาณหนึ่งแล้ว เบื้องหลังก็กำลังเต็มของพอดี รถตู้จะมาจอดนี่ จะรีบกลับ
แล้วเดี๋ยวค่ะป๋า
ฮะ
แล้วเดี๋ยว
ห้ามใครเข้ามา ห้ามใครเข้ามา
มีแต่รถเข้ามาแล้วเขาก็จอด
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวรอรถเขาเพราะ
ป๋าสิเมื่อจะเป็นบอล
แมนพรุ่งนี้เช้าจะไปคุยธุระเรื่องก่อสร้างแต่เช้า รถคอนวอยเข้าตรงนู้นได้ปะหรือเข้าตรงนี้อย่างเดียว เขาเข้าตรงนี้ปะ เอาคันหนึ่งก็เห็นแลนด์เลยคุณ
บีบแตรใส่แล้วก็ยิ้ม
ผู้ใดอ่ะ ผู้ใดอ่ะ กำลังขึ้นของครับ โหลดของโหลดอะไรอยู่ พี่น้อง พี่สร้างพี่กำลังเคลียร์พื้นที่ในการ ปรับดินปรับหยังอยู่ครับ สวนข้าง เคลียร์พื้นที่สำหรับพ่อค้าแม่ขายครับ เพราะว่าลานกิจกรรมนี่เพิ่นคิดว่านี่พี่น้องเฮาสิหลายแน่นอนล่ะพี่น้องมื้อแลง นะครับ อันยะแน่นอน
พิธีบวงสรวงซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์กันนะ อาจารย์พี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญท่านผู้มีจิตศรัทธา ที่จะเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับนะ
มื้ออื่นเดินทางไกลอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้องพูดละปุ้ย
กองบุญกองกุศลของเราเกิดจากศรัทธาบุญของพี่น้องทุกท่าน
ครับ
ส่วนพี่น้องที่ตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาจากบ้านมาจะมาร่วมบุญร่วมกุศลมาปิดทองลูกนิมิต
วัดศรีอุดมวงศ์ครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัด
ก็ยังได้บุญอีกกุศลอีกหนึ่งอย่างก็คือได้เป็นเจ้าภาพหล่อทองพระบางไตรขาวกันด้วยนะ
เลยครับ สถานที่นี้มื้อนี้เราเดินทางไกลมาประมาณหนึ่งครับ
สาธุจะขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับพี่น้องท่านสาธุชนท่านผู้ใจบุญใจกุศล
240 250 โล ถามว่าไกลบ่ก็พอประมาณครับ
ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
กำลังดีเลย
นะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงครับ
มากันแล้ว คนใจดีเศรษฐีใจปั้มก็เริ่มขยับกันเข้ามาเรื่อยๆกันแล้วนะ อ้าวใครมาก่อนนะก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวหาที่นั่งรอบประลัมพิธีรอบองค์ลงพิธีกันนะที่จะทำการหล่อหลอมพระบางทรายขาวกันส่วนใครยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพนะครับแผ่นทองก้อนทองเอาก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันซะนะประเดี๋ยวจะอดเขียนชื่อนามสกุลฝากฝังไว้ในองค์พระนะก็เรียกว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องทุกท่านนะครับที่จะได้มีโอกาสเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านนะบรรจุลงในองค์พระบางทรายขาวเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้องทุกคนที่ได้เอาเรียนเชิญในองค์ของ ตรงโน้นเลยนะเอาสาธุสาธุเอาไปเลย เรียนเชิญเจริญศรัทธาทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับพี่น้องท่านสาธุชนท่านผู้ใจบุญใจกุศลท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะ
สะดึงตึมต่ำแล้วครับ พี่น้องพูดอะ พ่อค้าแม่ขายก็ท่า ให้ รถไถเพิ่นเคลียร์พื้นที่ปรับให้มันสะดวกสบายครับ
เราจะมีโอกาสเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะก็ขอเชิญชวนนะครับ
ว่ามันเป็นหญ้าป่าหกรุงรังเลยครับตอนนี้
ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะ
เอาพี่น้องกลับมาเบิ่งทางพี่นะครับ
ตอนนี้พี่โจ๊กมีอะไรว่าเลยครับ ประชาสัมพันธ์ ก้อนทองนะ
ระบบเวทีเฮาก็กำลังสิเรียบร้อย
แล้วครับ ก่อนที่รายชื่อก็จะติดแล้ว
50% แล้วครับ
จะติดแล้ว เอาลงมาจากไหนมาติดขนาดนี้เล่นเอาวันเสาร์อาทิตย์เลย นั่นละเด้ เวลาก็จะกระชั้นชิดเข้ามา เอาใกล้จะเข้าพิธีบวงสรวงถ้าถึงพิธีบวงสรวงปิดแล้ว
บ่ได้มาจากเทื่อเด้ครับพี่น้อง ส่วนมากเขาก็สิมาแต่
1 ทุ่มตรง ครับ
วัดบ้านติดต่อครับตำบล
แล้วก็เททอง ครับ
พน
เทเสร็จ
วัดพลงามบ้านติดต่อตำบล
ฟังหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นาอานอำเภอเมืองจังหวัดเมืองเลยครับ มื้อนี้
อ้าว
เป็นโอกาสฤกษ์งามยามดีครับเดี๋ยวมาทำการแสดงอยู่นี่
สาธุ พ่อพราหมณ์
พี่น้อง
เตรียมเนื้อเตรียมตัวเสร็จหรือยัง ท่านมหาประวิตรเตรียมตัวเสร็จหรือยังพ่อพราหมณ์ตอนนี้หลวงพ่อรอแล้ว
อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับนานๆที่จะกลับมาสักที
หลวงพ่อแต่งตัวฮะหลวงพ่อแต่งตัวด้วยเหรอ หลวงพ่อเตรียมพร้อมแล้วนะรอท่านมหาประวิตรนะเจ้าพิธีวันนี้นะ
พระไตรพระราชา
สาธุจะได้มาดูแลเช็คของเครื่องบวงสรวงว่าถูกต้องครบหรือยังนะ
ครับ ลานกว้างใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง
เอาสาธุจ้ะนะ
ข้างวัดเลยครับศาสตร์พระราชา
ท่านหมอพราหมณ์ถ้าเสร็จแล้วออกมาได้เลยนะอย่าแต่งตัวนานเนอะ
วัดศรีอุดมวงศ์ อำเภอตำบลศรีสงครามครับ
ครับ ตอนนี้เก้าอี้มีไหมตรงนั้นเตรียมเลยจ้า
เบิ่งครับลานกว้างใหญ่ไพศาลพี่น้อง เต็มนี่ก็สิประมาณโอ้ย เป็นหมื่นหมดแล้วครับมันกว้าง
เอาสาธุจ้า
กว้างแล้วก็ลึก
เตรียมเก้าอี้ออกมานั่งล้อมรอบมณฑลพิธีเททองหล่อพระได้เลยนะ
พอสมควรแล้วครับ โอ้เจ้าศาสตร์นี่ก็เต็มอยู่เลยพี่น้อง
เอาจ้า <laughs> นี่ไม่ใช่อะไรลักที่มันแอบฟังมายืนเก็บข้อมูลเก่งนะเด็กคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา อนาคตไปไกลเลย ครับ
ร้านค้าร้านขายเฮาก็หลายครับพี่น้อง
อนาคตจะหมดค่ารถกลับบ้านแล้วหนู <laughs> อาสาธุนะเด็กรุ่นเนี้ยผมอยากจะให้มีตรงนี้เยอะๆนะครับนะต่อไปนะ
มื้ออื่นเฮาเดินทางไกลครับ 200 ปลายๆพุ่นละ
รุ่นผมนี่มันจะหมดไปเรื่อยๆ
บ้านโจดหนองแก่ครับ เมืองพล
ไม่ใช่หมดอะไรแล้วหมดไฟ
จังหวัดขอนแก่น พี่น้อง
<laughs> สาธุจัดนะฮะเอาสลากการกุศลนะยังเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ แล้วก็กองทองตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะ
ครับ
กระดาษเขียนก็จะหมดที่ติดรายชื่อก็จะหมด
ที่ประดับประดาก็กำลังขึ้นของขึ้นทัดพอดี
โอ้ อะไรก็จะหมดทุกอย่างทองก็จะหมดเอาใครมาก่อนได้ก่อนใครมาที่หลังไม่ได้ทำบุญจะมานั่งเสียใจนะ
มื้อนี้ก็เดินทางไกลก็สิเมื่อยแหน่นิดนึงครับตอนนี้ก็บ่ทันโดนปานใดครับ 5 โมง ตรง อีกเวลาอีกหลายครับ
สาธุจ้านะ
ทำการแสดงแน่นอนแล้วครับมื้อนี้
แล้วก็ท่านที่จะเข้าร่วมพิธีบวงสรวงนะครับเก้าอี้นะตั้งจิตโบสถ์นะครับหรือว่าท่านล่างของโบสถ์นะมีไว้ให้พี่น้องได้หิ้วกันออกไปนั่งรอบบริเวณประรำพิธีนะก็เตรียมหาที่นั่งหาที่จองจับจองที่กันได้แล้วนะ
จากเวลา3 ทุ่มฮอดสอดแจ้งโคโลแล้วพี่น้อง เอาครับอย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ เจอกันครับสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่นี่ วัดศรีอุดมวงศ์ ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุงครับจังหวัด เมืองเลย
ประเดี๋ยวถึงเวลาเข้าพิธี
เจอกันได้ครับเอาครับ
นะครับเราก็จะได้
คลิปนี้คงจะไว้เท่านี้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่
เรียนเชิญพี่น้องได้นั่งหมอพราหมณ์ก็จะเริ่มประกอบพิธีนะครับ
บ๊ายบายแล้วครับ